อันหนึ่งห้าสองห้าสาม เด็กชายธนกิจ เด็กชายธนกิจคุยกันอะไรล่ะครับ ธนกิจครับ ธนกิจ
อะไรเพิ่งร้องเพลงเช้าแล้วเหรอ
ธนกิจ
อะไรเพิ่งร้องเพลงเช้า
ก็มันไม่นอนนะ
ขี้เลย
ไม่ขี้ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ น่ะน่ะ น้องเปรม น้ำลายเต็มหน้าเลยไอ้ลูกชายอ่ะ มีแต่น้ำลาย น้ำลายเต็มหน้าเลย ใช่ เอาเลยเอาลูกอ่าอ่าเอาลูก